สุโขพุทธานังอุปาโท สุขาสัทธัมมเทสนาสุขา sangkasay สามัคคีสามัคคานังตโปสุโขทิวา
ตป
ติอธิโจรติงอาปาติจันทิมาสันนโทคติโยตป
ติชายิ
ตปติพระมโนอัฏฐสัพพมโหรติงพุทโธตปติเตชะสาหิริโอต
ปะสัม
ปันนาสุขาธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวาธรรมาติวุจเรสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามา
ตาปิตา
จนิคันตาชาตาเวทาปฏิกามาสุวรรณภูมิงกันตวานาโสนุตตรามหิติกาปิสาเจนิธามิตาวานาพระมชารังอาเทเสยยุงเอติสัพเพยขาปรายันตุอากา
สัทธา
จะภูมิทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนังอากาสัทธาจะภูมิทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิ
รัง
ราคันตุปานิโนอากาสัทธาจะภูมิทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุโนสัทธาอากา
สัทธาจะภูมิ
ทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จิโอทิงลานชันตุเทวตาคาตา นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเต
ชะปสิ
ทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรห
มา
จะอินทาจะจตุโลกาภิรกกาสมุทาภูตาคังคาจะสัพพชัยยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณี
อุตติอุตติ
นาทีนาทีชยชยคคณตลานิสยนิลยเสยเสระสุ
เม
รุราชพนาราชีชยชยคัมภีรโสพินาเคนธานาคีปิสาจภูตากาลีชยชยทุนนิมิตโร
คี
ชยชยสิงคีสุทธาคานามุขชาชยชยรุณมุขสาตราชยยะจัมปาทินาคากุรคันทกังชยชยคาชคณตุลัง สุการภูชังคสีหาพยคทิปาชยชยรุณมุขยาตราชินเสนาลิมภูมิปุณสุธิรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเร
สัทธาสุชย
ยชยชยธรณีสานติสัทธาชยชยมังการารยาภาวะ
เค
ชยชยวรุณยักเขชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยภมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชยังชยชยปทวิงสาพังชยชยอรหันตังกพุทธสาวกังชยชยมเหสุรังกหโรหารินทเทวาชยชยภมมาสุรโกชยชยนาโค
วิรุห
โกวิรุปโคจันทิมาราวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุณโนปิจากิวายโยจาปาสุนโหกุมารโรนทตรัตถโกอัทธรสมหาเทวาสิทธิตาอาทโยเอสิโนสาวกาสาเพชยราม
โม
ภวันตุโนชยธรรมโมจาสังโฆจาทัสสปาโล จาชยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสติ
ภวันตุโน
เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโนชัยมังคารังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุงโค
สยุง
โพธิมันเดปโมติตาชัย